สวัสดีครับพบกับช่างสง่าตู้ปลานะครับวันนี้มาดูการรีวิวการทำโหลปลากัดของ นายช่างนะครับสวัสดีครับช่าง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ ตอนนี้กำลังทำ โหลปลากัดไซส์ไหนครับเนี่ย
448ครับ
448นะครับ จากช่างผู้ชำนาญงานนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ของโหลปลากัดนะครับ ดูวิธีการประกอบของช่างเขานะครับ การยิงซิลิโคน นะครับ ช่างเขาจะยิงไว้หลายๆแผ่นทีเดียวนะครับประกอบทีเดียว นะครับ ถ้าเกิดยิงทีละตัวมันจะช้าช่างบอกว่างั้นใช่ไหมช่าง
ใช่ครับ
นะครับ <laughs> จัดไปนะครับช่าง นี้รับประกันนะครับไม่มีรั่วมีซึมครับแตกอย่างเดียว <laughs> ต้องยกระวังนะครับเรื่องประมาณเรื่องของตู้กระจกฝากระจกไอ้ตู้กระจกนะครับ เป็นงานกระจกมันแตกง่ายนะครับ อ้าวซิลิโคนหมดนะครับ ช่างก็ทำการเปลี่ยน หลอดใหม่นะครับ ก็ ดูวิธีการประกอบโหลปลากัดนะครับของ งาน โหลปลากัดนะครับ พอยิงกาวเสร็จนะครับ ก็จับมาวางจับประกอบนะครับ ใน ขวดที่ตั้งข้างในนะครับเป็นขวดที่ว่า ไม่ให้กระจกเคลื่อนที่ได้นะครับเป็นตัวยึดให้มันเพราะว่ากระจกเรามันบางนะครับ ก็เลยมีขวดตั้งไว้ข้างใน นี่นะครับ จับประกอบ โดยช่างชำนาญงานนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอ้ นี่ฮะการจับขอบจับมุมของกระจกนะครับ มีการเช็ดรูดกาวอย่างสวยงามนะครับ โอเคครับช่างบอกว่าเสร็จแล้วครับใบหนึ่ง พร้อมขายครับพร้อมขาย ร้อยนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ งานกระจกนะครับเป็นพวกตู้ปลาสวยงาม พวกโหลปลากัดพวกฝานะครับครบชุดนะครับทำ ตู้ฝาขาประมาณนี้นะครับ อันนี้มารีวิวของเล็กๆก่อนนะครับโหลปลากัด ก็ลักษณะกันทำคล้ายๆกันเหมือนกันนะครับ ง่าย นี่จับ เช็ดขอบมุมขอบกาวนะครับกาวที่ล้นออกมาเราต้องเช็ดทำเพื่อให้เป็นระเบียบเรียบร้อยความสวยงาม เสร็จแล้ว2ใบ ครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับการประกอบโหลปลากัดนะครับของช่างนะครับก็ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมีอะไรเด็ดๆดีๆจะถ่ายท่านผู้ชมได้ดูนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับจากสง่าตู้ปลาสวัสดีครับ